โอ้ต่างชาติเฮลั่นนะครับ ชอบประเทศไทยนะครับ วันนี้วันที่สี่นะครับพี่ๆธันวาคมยังขนาดนี้พรุ่งนี้วันที่ห้าจะขนาดไหนเนาะ จัดเต็มจริงๆนะครับ ตรงนั้นนะครับเมื่อกี้จุดน่าจะเป็นทางฝั่ง ของ สะพานพระเจ้าตากสินนะครับตรงนั้นเลยเนาะจุดบนสะพานเลยแบบสวยงามมากนะครับ ทักทายสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ บ่าวกิแหล่ง channel นะครับ พาพี่ๆ เอฟ ซี มาอัปเดตนักท่องเที่ยวที่ แบบว่านะครับเอเชียทีคเนาะวันนี้เห็นนักท่องเที่ยวล้นเนาะประมาณ ทุ่มทุ่มครึ่งเนาะเปิดจูดพลุเมื่อกี้สวยงามจริงๆนะครับนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเที่ยวประเทศไทยมากมายมหาศาลนะครับ อ๋อแต่ไทยทำถึงจริงๆนะครับมาแบบนี้ใครจะสู้ไทยไหวนะครับ โอ้ยข้างบ้านมีนักท่องเที่ยวแบบนี้ไหมเนาะนะครับ ประเทศไทยมีเยอะจริงๆนะครับ สถานที่สวยงาม ทำเอาเอเชียทีคแทบแตกนะครับพี่ๆดูเอานะครับนี่ คือของจริงไม่ใช่ภาพ เอ ไอ เนาะ พลุเจ้าพระยากลับมาแล้วนะครับทำให้คึกคักกว่าเดิมนะครับประเทศไทยเปิดนะครับ เขาเรียกอะไรนะครับไฮซีซั่นอย่างเป็นทางการนะครับโอ้โห ปีนี้จัดเต็มนะครับเผื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับจูดพลุกัน บ่อยมากนะครับ เดี๋ยวก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันติดนะครับที่สะพานพุทธพรุ่งนี้นะครับเริ่มแล้ว เขาก็ไปอัปเดตนำกันตรงนั้นอีกเนาะแต่ว่าบรรยากาศนักท่องเที่ยวที่นี่นะครับ แขกอินเดียนะครับพี่ๆเห็นไหม นี่ ฝรั่งอินเดียเต็มไปหมด เต็มจริงๆเนาะว้าว แทบไม่อยากเชื่อเลยนะครับพี่ๆ เกินคำบรรยาย นักท่องเที่ยวมาจากแดนไกล คุณภาพทั้งนั้น โอ้ย โอ้ มากันจนแน่นเรือ ชอลี โอ้เกินไปแล้วเนาะเดินแทบไม่ได้เลย ดู แป๊บเดียวเนาะวันนี้เนาะเอเชียที่แตกนะครับพาวันหยุดจะขนาดไหนนี่ ป้าแต่พรุ่งนี้วันหยุดวันพ่อเนาะบอกกันเลยนะครับเต็มไปทุกที่แน่นไปทุกที่แน่นอน โอ้ นี่นะครับ ยอดจริงๆบรรยากาศบอกกันเลย โอ้ เยอะเนาะนักท่องเที่ยวนี่ ว้าวเด้อ คีย์บอร์ด ปอเด้อ ต่อแถว ช่วงหนึ่งทุ่มแบบแบบแบบ เกินคำบรรยายจริงๆเนาะ ยี่สิบเก้าล้าน ยี่สิบเก้าล้านหกแสนเนาะ โอ้สี่แสนอีกไม่สองสามวันก็ถึงแล้วสามสิบ
ติดหน้าอกไว้ก่อนแม่
อ๋อแต่นักท่องเที่ยวคุณภาพ คุณภาพทั้งนั้น นี่ครับ โอ้เกินคำบรรยายเนาะ เยอะจริง เดี๋ยวเรามาเริ่มตอนลงเรือนำกันเนาะว่าจะสวยงามขนาดไหน พอขึ้นมาตรงนี้บอกกันเลยนะครับพี่ๆจัดเต็มจริงๆเนาะแทบไม่แบบเดินไม่ได้เนาะบอกกันเลยเดินไม่ได้ ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น ยุโรปหรือว่าฝรั่งเนาะ ฝรั่งยุโรป มากันเป็น กลุ่มทัวร์นะครับนี่ครับ ทำเอายืนงงในดงฝรั่งเลยเลยนะครับ ลำนั้นออกไปแล้วเนาะ เดอะแกรนด์เจ้าพระยาครูซ สวยงาม ล่องเรือนะครับเรือลำนั้นดินเนอร์นะครับราคาน่าจะประมาณ พันขึ้นนะ เก้าร้อยขึ้นเริ่มต้นที่เก้าร้อยแล้วแต่ชั้นที่นั่งนะครับ ตรงนี้ก็รอเรือต่อไปนะครับโอ้แต่ไปหลายลำแล้วก็ยังไม่หมดนะครับที่นี่ แตกจริง เห็นไหมนะครับพี่ๆลำหนึ่งออกไปลำใหม่เข้ามา
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศแบบนี้บอกไว้เลยนะครับหลังวันพ่อ นักท่องเที่ยวนะครับ ทะยานสู่ สามสิบ ล้านคนแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มี ยี่สิบเก้าจุดหก แล้วนะครับ ดูครับ ป๊าดเยอะเกินคำบรรยาย เห็นแล้วก็ออนซอนจริงๆนะครับ ตอนนี้นะครับประเทศไทยนะครับก็เป็น อันดับหนึ่งในเอเชียเลยแหละนะครับ พูดถึงเรื่องนักท่องเที่ยวนะครับ อันดับหนึ่งเลยนี่ เพราะว่าเยอะ ตั้งแต่ผมเห็นมาเนี่ยเยอะจริงเนาะ นี่ครับ ถ้าพรุ่งนี้วันหยุดอีกสามวันนี่บอกกันเลยนะครับ ที่นี่จะแตกกว่านี้อีก จนได้ต่อแถวนะครับ เพราะประเทศไทยไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยว พนักงานไทยบริการดีเห็นไหม ยืนต้อนรับตรวจ อย่างดีเนาะ ดูครับ เห็นไหม โอ้ หลายขั้นตอนมากนะครับ ตรวจตรงนี้แล้วก็ไปต้อนรับตรงหน้าเรืออีก สุดยอดจริงๆ มีแต่ต่างชาติเนาะ นักท่องเที่ยวคุณภาพ หลั่งไหลมาเที่ยวโดยเฉพาะนะครับ หอบเงินมาให้ประเทศไทย คนไทยรับเต็มๆเนาะ ถือถุงนำเที่ยว กลัวหลงกัน ข้างหน้าเป็นฝรั่ง ข้างหลังเป็นอินเดียนะครับ อินเดียจะเยอะมาก นี่ สุดยอด ต่อแถวหลายร้อยเมตรเลยเนาะ บางคนก็มากับครอบครัว มาเป็นครอบครัวเลย นี่ครับ สุดจริง อันนี้ภาพจริงไม่ใช่ เอ ไอ ข้างบ้านไม่มีแบบนี้แน่นอนนะครับ โอ้ เกินคำบรรยายเนาะ ต่อแถว ยาวหลายร้อยเมตร ตรงนี้ก็เป็นมาเลเซีย สุดยอด ดูครับ ต่อแถวกันตั้งแต่นี้เลย นี่ครับ เต็มที่นี่ เมื่อกี้ยิ่งจุดพลุให้นักท่องเที่ยวดู ต่างชาติยิ่งชอบ โอเคนะครับพี่ๆดูเอา โอ้ เยอะเกินคำบรรยายเนาะ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ เดินเดินไปดูตรงนู้น ตรง ทางเข้าซอยตรงนู้น แต่ว่าตรงนี้นี่บอกกันเลยนะครับ ต่อแถวยาวเหยียด บรรยากาศดีจริงๆนะครับพี่ๆ โอ้ เรือนี้ก็สวยอะ สวยมาก นี่ครับฝรั่งก็ถ่ายรูป ถ่ายคลิป ตอนนี้ก็นั่งกันสบายสบายนะครับ โอ้ คนเยอะ บรรยากาศความสวยงามของเอเชียชิคนะครับ ตรงโดมนะครับ ตรงนี้ก็สวยนะครับ คนก็ขึ้นเยอะ ดูนะครับ เรือที่จะต่อแถวไปรับนักท่องเที่ยว เยอะ เยอะมากเนาะ เยอะจริงๆ นี่ ตรงโดมนะครับ ช่วงเวลาหนึ่งทุ่ม คนก็กำลังมาเนาะ ต่างชาติเต็มไปหมด ในมีงูมีอะไรเที่ยวด้วยนะครับ โอเคนะครับพี่ๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พาพี่ๆชมนักท่องเที่ยวนั่นแหละเนาะเดี๋ยวจะพาพี่ๆขึ้น ชมบรรยากาศข้างบนอีกคลิปหนึ่งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บอกกิแหล่งไปอัปเดตคลิปต่อไปสวัสดีครับ